Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูความรักคนโสดให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูสำหรับคนโสดนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือพลังงานในช่วง 1 เดือนนับจากวันที่เข้ามาดูนะว่า คนโสดความรักจะเป็นอย่างไร จะมีใครเข้ามาไหมหรือ มีใคร ที่จะเข้ามามอบความรัก มีมาหนึ่งคนนะคะที่แน่ๆ นี่คือ Knight of Swords พลังงานของธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเอง คนที่มีบุคลิกลักษณะนะคะ ก็คือค่อนข้างจะแคล่วคล่องว่องไวนะ หรือว่ามี ใจร้อนก็ได้นะ หรือว่าอาจจะแบบเป็นคนที่มีความคิดนะคะ มีความฉลาดปราดเปรียว รอบรู้นะคะต่างๆนะ เป็นคนที่เขาอยากจะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะ ก็มีลักษณะของ เข้ามาค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นการแบบว่า <coughs> ค่อนข้างที่จะแบบ ใช้ความ เรียกว่ามาอย่างทำให้คุณค่อนข้างตกใจเลยทีเดียวนะคะ The Chariot แล้วก็มีความแตกต่างจากคุณด้วยนะ คนนี้นะคะ แต่ว่ามี energy ของความเป็นคู่อยู่นะ The Chariot เนี่ย นะคะ แบบเหมือนเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกันอะเหมือนกับสีขาวกับสีดำนะ นี่สีขาว นี่สีดำเป็นคู่ที่อาจจะมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ก็มีความลงตัวบางอย่าง อาจจะมี energy ของ คนที่ต้องเดินทางนะคะ เดินทางไปมาหาสู่ หรือเขาชอบการเดินทาง มีการที่อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ แล้วก็อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องอื่นๆนะคะ เรื่องของสังคม ภายนอกนะหรือจะมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้ หรือจะเป็นความต่างด้านอื่นๆ ด้านใดด้านหนึ่ง หรือหลายๆอย่างที่รวมกัน สังคมวัฒนธรรม เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา ความคิดความเชื่อทัศนคติต่างๆ อะไรพวกนี้ ที่จะมีความแตกต่างจากคุณ แล้วก็ถือว่า อาจจะมีช่วงแรกๆที่จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักได้ ก็เพราะว่าความแตกต่างนั่นแหละ ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ใน energy ของความเหงา ความเศร้านะคะ มีความรู้สึกอ้างว้างบางอย่าง เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ กับเรื่องราวของความรักเนี่ยไม่อยากที่จะไปคาดหวังอะไรมากนะคะ เพราะว่าบางที เราก็ไม่อยากที่จะวิ่งไล่ตามใครอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วอาจจะแบบเจอคนที่แบบ <coughs> บางทีมีพลังงานนะคะของ ความขาดแคลนอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะโดน ถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวมาก่อนอะไรแบบนั้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ก็เลยมีความรู้สึกเข็ดแล้วก็กลัวกับเรื่องของความรักในบางครั้งได้เหมือนกันนั่นเอง 5 ดาบ การที่ใครคนหนึ่งนะที่เขาอยากที่จะเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกแบบค่อนข้างจะหวั่นใจเหมือนกันนะคะ อาจจะแบบเหมือนกับ เราก็ไม่แน่ใจว่าแล้วเขาจะมีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็โดยบุคลิกเขาเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะแบบเหมือน จะเป็นคนที่เจ้าชู้ไหม หรือว่ามีคนที่แบบมองเขาเป็นลักษณะที่ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตชอบใช้ชีวิตอิสระลันลาอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบชอบใช้ชีวิตอิสระก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเดินทางหรืออะไรแบบนั้นนะ ตัวเราเองก็แบบเหมือนบางทีก็อยากปลดปล่อยตัวเองอะแบบไม่อยากที่จะ <coughs> อยู่ในกรอบหรือว่ากรงขังมากเกินไปอะไรแบบนั้นนะคะ ที่ผ่านมาจากความรู้สึกเหงาอ้างว้างเนี่ยเราก็อาจจะ ใช้เวลานะคะไปกับเรื่องของการงานหรือการเรียนอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อที่จะ ไม่ต้องมาโฟกัสในเรื่องของ เรื่องราวของความรักมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังคิดอยู่นะในเรื่องของความรักถ้ามีใครสักคนเข้ามาก็จะดีนะคะในชีวิตที่ผ่านมาก็อาจจะมีบ้างที่เจอกับความรักที่ ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ บางทีก็เจอกับความรักไม่ค่อยมั่นคงหรือมามาหายหายผุบผุบโผล่โผล่อะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็แบบเหมือนกับ บางทีเราอาจจะเข้าไปอยู่ใน ตัวเลือกของใครอะไรแบบนี้เนาะเราก็เลยแบบรู้สึกว่า จะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักแล้วล่ะที่ อยากที่จะ ได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักนะคุณอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนได้นะคะชีวิตในช่วงนี้ก็ใช้ไปกับเรื่องการเรียนการงานนะใช้ความสามารถอะไรต่างๆในเรื่องของความสามารถช่วงนี้คุณจะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะแล้วก็ เนี่ยแหละด้วยความมีเสน่ห์ในช่วงนี้ที่เปล่งประกายก็เลยเหมือนกับ อาจจะดึงดูดนะคะ คนเก่าๆคนใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแบบนั้นนั่นเอง แต่ก็อาจจะมีบางคนนะ <coughs> ที่เขาเข้ามาก็อาจจะมี หวัง ผลอะไรแอบแฝงไว้เหมือนกัน สำหรับการเข้ามาที่อาจจะมีมากกว่า1คนนั่นเอง เขา บางคนก็เข้ามาแล้วคุณก็แบบจัดให้เขาไปอยู่ในฐานะของความเป็นเพื่อนไปหรืออะไรแบบนั้นนะคะ รวมถึงบางคนก็เข้ามาในลักษณะมิตรกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเพื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือการแนะนำจากเพื่อนต่างๆนั่นเอง แล้วเป็นอย่างไร ยังไงนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักแน่นอนนะคะ ความรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสนี่คือไพ่ The Lovers นั่นเองนะคะ พรหมลิขิตได้นำใครบางคนเข้ามาใกล้ชีวิตของคุณเหลือเกินแล้ว ตอนนี้ นะ คุณจะได้พบเจอกับเขาอะใน energy ในช่วงนี้นะคะ พบเจอกับคนที่มีความรู้สึกว่าเราก็ อาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ แต่เป็นเรื่องของ divine เป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้มาเจอกันนะคะ บางครั้งเราก็ไม่สามารถบังคับควบคุมได้นะ เมื่อ ใครบางคนที่เข้ามานะคะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องมีการเลือกต้องตัดสินใจเลือกอย่างแน่นอน อาจจะเลือกว่า มันก็มีเข้ามามากกว่า1คน แล้วเราจะเลือกใครดีนะคะ หรือว่ามีการต้องเลือกอะไรบางอย่าง การชั่งการตัดสินใจนะ เรื่องราวของความรัก หรือจะเลือก ความมั่นคงในอนาคตอะไรแบบนั้น ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุไฟก็ถือว่ามีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ เลือกได้นะคะ ก็เป็นคนสวยหล่อที่เลือกได้นั่นเอง คนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะคะ มีชาวมิถุนแล้วก็ กรกฎ เอาละนี่ก็คือ เรื่องราวโดยภาพรวมนะคะ ความรักของคนโสด ต่อไปเราก็ จะไปดูนะคะว่าเดือนหน้าเนี่ย จะมีอะไรที่มาอัปเดตในเรื่องราวของความรักตรงนี้ได้บ้างนะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลหรือว่าอยากจะสมัครคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นที่เราต้องการให้มาอยู่ในชีวิตคุณ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในวันนี้นะคะ อย่าลืมสำหรับการกด เขียนคอมเมนต์นะคะ Subscribe Like Share ใน Channel ของ Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็สมหวังกับความรัก แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ